ค่ะ จากที่เฮาคุยกันว่าหันเนาะค่ะเนาะอ่าอันนี้เป็นคลิปที่สามเนาะค่ะเรื่องที่มันเกิดจากคลิปนะคะ คือจากการดูคลิปมานะคะ ให้เราพิจารณาแบบนี้นะ ว่าอีสานดอกมันค่อยง่ายอ่าในอินเดียน่ะนะคะ อินเดียน่ะพราหมณ์น่ะเพิ่นจะมีหน้าที่อย่างเดียวคือหน้าที่ไปทำพิธีกรรมนะคะพราหมณ์แพทย์แพทย์คือพวกค้าขาย เพิ่นก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือค้าขาย เป็นการผูกขาดนะคะ ในอินเดีย เพราะเขาถือชั้นวรรณะผูกขาดว่าแพทย์เนี่ยคุณจะต้องเป็นพวกพาณิชย์อ่ะพวกค้าขายทั้งหมด ถ้าเป็นบ้านเราก็คือเหมือนคนจีนเนี่ยพอเห็นสัญลักษณ์คนจีนคือต้องค้าขายใช่ไหมคะพราหมณ์แพทย์ศูทรทีนี้ ศูทรเนี่ยมีอย่างเดียวนะ ศูทรนี่ก็ต้องเป็นเกษตรกร เห็นไหมคะ กษัตริย์ก็คือทำหน้าที่กษัตริย์ พราหมณ์ก็คือทำหน้าที่ในการไปอาร่ายเวทร่ายมนต์ทำพิธีรีตองต่างๆใช่ไหมคะ แพทย์ค้าขาย ศูทรเกษตรกร บาดนี้ถ้ามีจัณฑาลเขาห้ามระหว่างวรรณะนี่ห้ามห้ามแต่ละวรรณะวันสมมุติวรรณะพราหมณ์ก็ให้แต่งงานแต่กับวรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์ก็ให้แต่งงานแต่กับวรรณะแพทย์แม่นบ่ล่ะค่ะวรรณะศูทรก็ให้แต่งงานแต่กับวรรณะศูทรเผอิญถ้าพราหมณ์ถ้าแพทย์นี่มาแต่งงานกันนี่นะคะข้ามวรรณะปั๊บนี่เขาจะเอิ้นว่าจัณฑาล จัณฑาลมีหน้าที่เฮ็ดหยังบัดนี้ จัณฑาลเพิ่นมีหน้าที่อย่างเดียวคือรับจ้างทั่วไปค่ะ รับจ้างไผเอิ้นไปคอยรับจ้าง รับจ้างงานหนักๆถ้าบ้านเฮากับกรรมกรนี่ล่ะเป็นหยังเขาค่อยชอบมาประเทศไทยเพราะประเทศไทยบ่มีวรรณะประเทศไทยเป็นคนใจดี ประเทศไทยยิ้มเดี๋ยวเขาเอิ้นว่าสยามเมืองยิ้มนี่ล่ะอีหยังกี่เศร้ากี่โศกก็ยิ้มได้เศร้าปานใดกูก็ร้องเพลงได้โศกปานใดกูก็ร้องเพลงได้ผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งร้องเพลงอยู่คือเก่าเห็นบอกบางงานศพเพิ่นไปเปิดเพลงร้องกัน เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นที่สนใจ เพราะฉะนั้นเฮาน่ะ ต้องไปพิจารณาว่า พราหมณ์กับพุทธนี่ มันคนละสายเด้ค่ะ ถึงว่าพระองค์เนี่ย พระพุทธเจ้าเฮาถึงเป็นองค์ศาสดาจะเกิดมาจากศาสนาพราหมณ์ก็สร้าง แต่เพิ่นบ่ได้ลงให้ศาสนาพราหมณ์ เพราะเพิ่นพิจารณาแล้วว่า ศาสนาพราหมณ์นั่นคือเฮ็ดให้มีทิฏฐิมานะมากขึ้น โตตนมากขึ้นวายวอนสิ่งต่างๆ ที่บ่มีตูบ่มีตน ซึ่งเป็นนามธรรมจับต้องบ่ได้แม่นบ่แต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเหตุและผล อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถึงบอกว่า ถ้าจะให้ผมนับถือศาสนา ผมจะนับถือศาสนาพุทธ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ ส่วนใหญ่นักวิทยาศาสตร์เพิ่นจะบ่บอกว่าเพิ่นอยู่ศาสนาใดแม่นบ่ค่ะเพราะเพิ่นเชื่อคนยาก แต่ที่จริงแล้วการเชื่อหรือบ่เชื่อเนี่ย มันต้องมีเหตุและผล เพราะฉะนั้นถ้าคนมีปัญญา มีไหวพริบปฏิภาณไหวพริบฉลาดหลักแหลม เพิ่นก็ต้องเชื่อแบบมีเหตุมีผลแม่นบ่ค่ะ ศาสนาอื่นๆเป็นศาสนาอ่อนวอน แต่ศาสนาพุทธเฮานั่นเพิ่นให้ลงมือทำเด้เฮ็ดแล้วค่อยเชื่อเพิ่นว่าลองเบิ่งเด้อจ้ะเราจะรู้ว่ามัน